ทุกคนครับถ้าพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวล่าสุดเลยครับกรมการท่องเที่ยวเนี่ยเขาไปดึงเอาทุนจีนเข้ามาทำหนังในประเทศไทยจะมีรายได้สะพัดเข้ามากว่า 750 ล้านบาทนะครับเอาใกล้ตัวครับวันก่อนครับอาจารย์ไปเป็นเพื่อนเพื่อน พาเพื่อนไป cast ซีรีส์ครับซึ่งซีรีส์เรื่องนั้นอ่ะ เป็นซีรีส์ที่มาจากจีนนะครับแล้วทุนก็เป็นทุนจีนกรรมการก็เป็นกรรมการจีนมองเห็นแล้วว่าอ๋อแสดงว่าจริงๆมันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เขาเปิดทางช่องทางให้เข้ามาทำรายได้ในสัดส่วนของซีรีส์การถ่ายทำหนังภาพยนตร์ไม่ใช่แค่ว่าเอาทีมงานเข้ามาถ่ายในไทยแต่เป็นจีนนะครับแต่ว่าเขาเอานิยายจากจีนเนี่ยมาทำเป็นเวอร์ชันไทยอันนี้ก็เห็นเยอะอย่างที่บอกว่าวันก่อนก็เพิ่งเห็นไปครับอาจารย์ อีกเรื่องหนึ่งที่จะมาพูดถึงนั่นก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวครับแน่นอนว่าถ้าจะเกิดเรื่องของการท่องเที่ยวได้คนจีนก็ต้องมีความพึงพอใจก่อนถูกไหมครับวันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับอาจารย์มี5ข้อที่ เขาพอใจเรื่องอะไรบ้างพี่บาสไปทีละข้อครับข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่าท่องเที่ยวอย่างมีสไตล์ อย่างมีสไตล์อันนี้เขาให้ความหมายว่าจริงๆประเทศไทยเที่ยวได้แบบ ทุกวิถีอ่ะไม่ว่าจะเป็นชีวิตของชาวบ้านวัฒนธรรมทะเลก็สวยภูเขาก็หนาวเดินเดินก็สะดวกเขาบอกว่าอันนี้มันคือการท่องเที่ยวที่มาประเทศเดียวแต่ว่า มันเที่ยวได้หลายแบบใช่ไม่ใช่แบบวิ
ได้ครบ
มันมีแค่ร้อนอย่างเดียวมันก็มีหนาวด้วยบนเขาเขาบอกว่าเป็นการท่องเที่ยวอย่างมีสไตล์ครับข้อที่2เนี่ยเขาบอกว่า
ใช่
อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญครับคือเรื่องของความปลอดภัย เขาบอกว่าคนไทยอาจจะไม่ได้ 100%ทำอะไรผิดหรือว่าถูกก็มีคนดูมีคนดูแลแต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าเปอร์เซ็นต์ปลอดภัยเนี่ยสูง สูงอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ เรื่องความปลอดภัยในไทย
ก็ ผมว่าเวลานักท่องเที่ยวไปเที่ยวความปลอดภัยก็จะเป็นเรื่องของการจี้ปล้นหรืออย่างน้อยที่สุดเวลาเราไปกินเหล้าหรือไปอะไรเงี้ยมันไม่ได้โดนคนเมาดักตี
อืม ครับ อืม
ซึ่งในยุโรปบางทีบางประเทศมันมีเขาไม่ได้ตั้งใจนะบางทีเขาเมาจริงๆเช่นแบบบางประเทศอย่างเงี้ย
ครับ
จะมีกิจกรรมกีฬาเริ่มเผาหัวตั้งแต่นี่เลย10 โมงเช้ายาวไปจนถึงเย็นมันไม่รู้เรื่องแล้ว
ครับ
แต่คนไทยอ่ะเวลาพฤติกรรมของการกินของเราเนี่ยครับก็จะกินเป็นกลุ่มอยู่บ้านบ้างอะไรเงี้ยพอเวลามันออกไปเนี่ยเรื่องของตัวบรรยากาศ
อืม อืม
มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าอุ่นใจ
อุ่นใจ
อืม
แล้วก็หน้าตามันก็เหมือนกันมันไม่ใช่เหมือนแบบอ้าวหัวดำมาจากไหน
อ่า
จัดซะหน่อยสิอะไรเงี้ยการทรงการแซวไม่ได้มีในลักษณะแบบนั้นนะ ด้วยความที่เราเป็นเหมือนชาติพันธุ์ใกล้ๆกันเป็น
ครับผม
ไทยกับจีนมันแบบเป็นชาติพี่เมืองน้องอย่างเงี้ยคนจีนที่อยู่ในนี้มันก็เยอะความคุ้นชินตรงเนี้ย
อืม ครับ
ก็ทำให้เขารู้สึกอุ่นใจทำให้เขารู้สึกปลอดภัยผมว่านั้นก็เป็นปัจจัยสำคัญเนาะเราจะไปไหนทั้งทีก็แบบ อย่างน้อยไม่โดนอะไรแปลกๆก็โอเค
ความปลอดภัยสำคัญ
ความปลอดภัยสำคัญ
ใช่ครับ
มาเป็นอันดับ2เลยครับข้อที่3อยากให้พี่บาสเล่าให้ฟังคือเรื่องของความเป็นมิตรเขาบอกว่าคนไทยเป็นคน friendly สยามเมืองยิ้มก็เลยข้อนี้ก็เลยมัดใจชาวจีนยังไงบ้างครับ
เป็นเรื่อง คือคนไทยอ่ะเป็นมิตรจริง
ครับ
คือแล้วก็คนไทยใจดี
อืม
อย่าแบบ ยิ้มให้ก่อนอ่ะ
อืม
อย่างไปเที่ยวผับหรืออะไรเงี้ยเจอคนจีนก็ยิ้มให้ก่อนชนแก้วเลยอะไรเงี้ย
อืม
คนจีนก็ชอบ
จริงนะ
จริงนะเรื่องจริง
อันนี้ <laughs> เราจะดึงเข้าประสบการณ์ตัวเองตลอดเลยก็จริงนะเวลาเราเห็นคนจีนเราก็ welcome เนาะ
ใช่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  ก็จริงนะเออ welcome
นี่ฮาวเซียเซีย
อะไรเงี้ย ใช
ว่าไป
่
เอาอย่างสมมุติในบางมุมเนาะบางครั้งเราดูได้ยินเขาเสียงดังเงี้ยคนจีนเสียงดังเราทำไง
ใช้ภาษามือ ครับ
เราก็จะแบบเสียงดังจังเลยอ่ะเราไม่ชอบใช่ไหมเราก็ไม่ได้ไปแบบ
เราไม่ได้แบบ
อ่า
ใช่ใช่
อ่าใช่
เสียงดังเหรอ
ใช่ใช่
ใช่
เราก็แบบโอเคก็
เราไม่ชอบปะทะ
พอคุยเสร็จปุ๊บเราคือตอนแรกเราก็จะมีความรู้สึกว่าโอเคทำไมต้องเสียงดังสักพักก็แบบอ้าวคนจีน
ครับ
คนจีนเราเข้าใจเขา
อืม
ใช่กลับกลายเป็นแบบอ๋อก็เขาเป็นอย่างนี้แหละ
ครับ
จบอย่างเงี้ย
แต่เรามองแต่ขั้นตอนแรกคือเรามองขวางก่อน
ใช่
ในช่วงแรกๆเราก็จะมีความรู้สึกว่าทำไมมันต้องโวยวาย
มองไง ครับ
พอมองไปสักพักนึงอ้าวจริงๆก็เหมือนอาม่านี่หว่าไม่เป็นไรเราเหมือนกัน
เป็นความคุ้นชิน
ใช่
ใช่ใช่
ไทยก็เริ่มปรับตัวเพราะว่าจีนเข้ามาเยอะแล้วก็เลยเข้าใจว่าอ๋อ
ครับ
เข้าใจเข้าใจมากขึ้น
เขาเป็นคนแบบนี้แหละ
อืม
ข้อที่4ครับอันดับที่4เขาบอกว่าเป็นเรื่องของฐานะทางการเงินค่าใช้จ่ายมาเที่ยวประเทศไทยเนี่ย ค่าใช้จ่ายถูก ค่าครองชีพถูกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารถ้าไม่โดนหลอกนะ พูดไว้ <laughs> เดี๋ยว <laughs> เขาบอกว่ามาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยถูกไปเที่ยวได้หลายที่ด้วยค่าพักก็ถูกเรื่องนี้ จริงๆถ้าถามอาจารย์ มันเขาเรียกว่าอะไรครับเขาเรียกว่า ถ้าเที่ยวในจีนกับเที่ยวในไทย มันต่างกัน
ด้วยตัวค่าครองชีพอะครับมันเราถูกกว่า
ขนาดไหน
อย่างสมมุติว่าใช้เทียบอย่างนี้ก็ได้นะครับสมมุติว่าเราไปกินร้านมิชลินในจีนกับร้านมิชลินในไทยเงี้ย
อืม ครับ
ร้านมิชลินในจีนสมมุติว่าหัวละ7,000 10,000ร้านมิชลินในไทยเงี้ย4-5,000ก็กินได้ต่อหัวเพราะนั้นแค่เทียบตัวที่ top ที่สุดเลยนะเขาเดินมาถึงเขาก็แบบอ้าวตายละนิดเดียวเองหายไปละ 30-40%
ครับ
แล้วเขายังถ่ายรูปมีป้ายมิชลินเหมือนกันอย่างเงี้ยยังไม่รวมถึงอาหารอย่างอื่นเนาะโค้กแฟนต้าโคลาสไปร์ที่เราเหมือนบอกว่ากระป๋องหนึ่ง20กว่าบาทไปบ้านเขาก็กระป๋องหนึ่งก็30กว่าบาทเพราะฉะนั้นพอเวลามันเปรียบเทียบการใช้จ่ายครับมันก็เป็นเรื่องที่บอกว่ามันก็คุ้มค่าเพราะว่าต้นทุนมันต่างกัน
ครับ ครับ อืม
cost of living มันต่างกัน
นั่นเองทำให้พึงพอใจข้อสุดท้ายครับเขาบอกว่าเป็นความสะดวกสบายยิ่ง ถ้าลอง scope มองความสะดวกสบายอย่างหนึ่งที่สำหรับผมนะมองว่าเฮ้ยโอเคมากๆนั่นก็คือเรื่องของการเดินทางครับ
อืม
มี list ไว้ด้วยว่าจริงๆการเดินทางของไทยอ่ะจะไปที่ไหนคือไม่ได้ซับซ้อน
แอป
มีรถมีคมนาคมไปถึงหมดเรื่องนี้ยังไงบ้างครับพี่บาส
ใช่ ก็มองว่าเหมือนจีนอย่างจีนส่วนใหญ่การเดินทางก็คือใช้แอปเรียกรถ
อืม ครับ
ที่ไทยก็เหมือนกันก็ใช้แอปเรียกรถ
อืม
การเดินทางก็คือง่ายจะไปไหนก็คือสะดวกสบาย
ครับ
แล้วก็การใช้จ่ายก็จ่ายผ่านเหมือนอย่างแพลตฟอร์มที่บอก
นี่ไง QR code
QR code ได้หมด
เข้ามาเกือบทุกร้านแล้ว
ใช่
ใช่
ทุกทาง
ครับแท็กซี่ตอนนี้ถ้าย้อนกลับไปปี2 ปีที่แล้วแท็กซี่ยังไม่มี QR code นะครับ
ยังไม่มี
ทุกวันนี้มีเกือบทุกคันแล้ว
ใช่
ครับทีนี้ครับถามพี่บาสต่อว่าจริงๆ5ข้อที่เราพูดกันมาเมื่อกี้ในส่วนตัวของพี่บาสหรือว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาคนจีนชอบไทยจากอะไร
ความเป็นมิตรความสบาย
อืมอืม
เออพี่ว่าชอบตรงนี้
ครับ
แล้วก็การใช้ชีวิตง่ายเหมือนอยู่ประเทศตัวเอง
อืมอืมเหมือนกับอันแรกที่เราย้อนกลับไปว่ามัน่มีหลายๆอย่างที่ทำให้มันตอบโจทย์เขาอะ
ใช ใช่
อืมอาจารย์ล่ะครับถ้ามองถึงในเรื่องของนวัตกรรมที่มันจะมาพร้อมกับการท่องเที่ยวนี่มีอะไรบ้าง
จริงๆ เดี๋ยวเราคงจะต้องไปคุยเรื่องนี้กันต่อว่าไอ้ตัวสภาวะของคนจีนที่อยู่ในเมืองไทยมันสบายตอนจบมันคือเรื่องของตัวโซเชียลมีเดียหรือแอปพลิเคชันของเขาที่มันทำได้หลายอย่าง
อืม ครับ อืม
คราวนี้พอเราย้อนกลับไปเรื่องของตัวโซเชียลมีเดียหรือแอปพลิเคชันนะครับไม่ว่าจะเป็น WeChat ไม่ว่าจะเป็น Alipay ก็ตามนะครับ
ครับ
เขาเนี่ย develop ตัวเองไปเป็นซูเปอร์แอป คือเข้ามาถึงเสร็จปุ๊บอยากเที่ยวไหนดูคอนเทนต์
อืม
สแกนสแกนไอ้นี่ไปอ๋อเดินทางได้
อ่า
พอเดินไปถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บควรกินอะไร
ครับ
เพราะฉะนั้นของเขาเนี่ยครับมันจะเป็นแอปที่มีทั้งตัว guideline แนะนำการท่องเที่ยว แล้วก็จะมีในเรื่องของการอำนวยความสะดวกในการจ่ายเงิน การอำนวยความสะดวกในการเดินทาง แต่ว่าทั้งหมดเนี่ย ความสูญเสียในเชิงเศรษฐกิจนะมันก็คือมันเป็นแอปของเขาที่เข้ามาอำนวยความสะดวกคนของเขาซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดอะไรในยุคปัจจุบันเนาะเพราะว่าจริงๆแพลตฟอร์มหลายอย่างก็ไม่ได้เป็นแพลตฟอร์มของไทย
อืม ครับ อืม ครับ
แต่ว่าถ้าบอกว่านวัตกรรมวันนี้มันก็เลยจะกลายเป็นเรื่องของตัวดิจิทัลหรือโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มที่มันเข้ามาอำนวยความสะดวก เพียงแต่ว่าเราอาจจะชินในเรื่องของการจ่ายเงินอย่างเดียว
อืม
แต่แอปของเขามันไม่ได้จบแค่การจ่ายเงิน
ครับ
มันทำได้
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นล่าม ภาษาสถานที่
guideline คอนเทนต์ดูเสร็จปุ๊บเทียบรีวิวรีวิวอันนี้
ครับ
แต่มันอยู่ในแอปเดียวมันไม่ได้เปิดหลายอัน อย่างสมมุติว่าเรา
อ่าอ่า
เรียกว่า customer journey เนาะสมมุติปกติเราอยากจะ
ครับ
search ไปไหนเราก็ต้อง Google ก่อน พอ Google เสร็จปุ๊บจริงไม่จริงเราไป
อืม
search ต่อใน YouTube
ครับ
แต่ของจีนอ่ะปักเข้าไปอันหนึ่งแล้วมันก็เรียงอยู่ในนี้จะดูอะไรล่ะ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่มันครบถ้วนต่างหากที่ทำให้
ครับ
เรื่องของตัวการอำนวยความสะดวกในการที่เขาจะเดินทางการเลือกกินเลือกใช้เลือกอยู่
อืม
มันง่ายขึ้น
เป็นนวัตกรรมที่จะเข้ามาเสริมการท่องเที่ยวสำหรับจีนนะครับ
ก็ ถ้าพูดรวมๆก็คือมันเป็นแพลตฟอร์ม business ที่มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับ
เพียงแต่ว่าถ้าเทียบกันนะครับ ตัวซูเปอร์แอปของจีนน่ะ ต้องบอกว่าเขาเก่งแล้วกันในการที่รวมทุกอย่างให้มาอยู่ในจุดจุดเดียว อย่างของ WeChat เนี่ยมี Public Sector Service แฝงเข้าไปด้วย
ครับ
ซึ่งมันครบหมดจริงๆอ่ะก็คือแบบอันเดียวอ่ะ
ม้วนเดียวจบ
ไม่ว่าจะ อยู่ในประเทศก็ได้ ออกนอกประเทศก็ได้ ผมว่าอันนี้ต่างหากที่มันเป็นเรื่องของการแข่งขันในอีกยุคหนึ่งที่ทำให้ทุกอย่างมันสะดวกสบายไปหมด
ครับ
ครับ
นี่แหละครับทุกคนครับนี่คือ มิติของเรื่องของการท่องเที่ยวว่าทุนจีนเข้ามาแล้วเขาชอบเราตรงไหนบ้างก็ได้เห็นหลายๆมุมมองไปแล้วนะครับ